แรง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  ตอกให้โดนดิ โอ้ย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 ไม่โดนลูกอย่างงี้ โอเคอย่างนั้นเลยลูกกดอีก ยังไม่ไปเลยโอเค อีกลูกให้มันลงไปสุดแล้ว โอเคพอ เอา ไกลไปไหม นั่นแหละ โอเค เก่งมาก ทีนี้เอาอันนี้ต่อให้รูมันใหญ่ๆลูก นี้
ดูเครื่องบินดูเครื่องบิน
เครื่องบินไม่ต้องสนใจเอาลูกอ่ะ ไม่ต้องสนใจ ดูอันนี้ดูอันนี้ อีกรูนึง เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พอ ทีนี้เดี๋ยวเราใส่ไม้เข้าไป อันนี้ด้วย พอ อันนี้ พอแล้ว ตัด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  ทำเข้าไป รู้ไหมนี่มาสองด้านแล้วนี่ไง โอเค เดี๋ยวเรามา ทำล้อกันเห็นนะ
ว้าว
รถอะไรมา นี่นะ
ยังทุก
แบบอย่างนี้นะ โอเคนะเลื่อยตรงนี้นะ หนึ่งสองสามเลื่อยอย่างนี้ น้องออกแรงด้วยช่วยคุณครูเลื่อยหน่อยโอเค
โอ้
เดี๋ยวค่อยเก็บลูกเดี๋ยวค่อยเก็บนู่นนู่นนู่นอยู่นู่น
ได้แล้วหนึ่งล้อ
เราต้องเลื่อยให้เสร็จก่อน4 ล้อโอเคนะ4 ล้อนะ ออกแรงไง ออกแรงไงลูก โอเค
นี
เก็บ่มา4 อัน คุณครูช่วยเก็บ2 อันน้องเก็บ เอามาขึ้นมา ปึ๊บมาขัด ขัดอย่างนี้ ขัดอย่างนี้ลูก นี่นี่เห็นไหมนี่น้องมาถูๆอย่างนี้ สองด้าน ขัดใต้ นะรอที่ ฝนมันจะตกมันร้อนร้อน
อ๋อค่ะ
ไหนดูซิเรียบยัง โอ้โอ้ยเก่งจังนี่อันนี้ลูก ช่วยกันช่วยกัน อุ้ย เลย ดูสิ โอเค พอ เอาอันนี้มาเอารถมาเอาตัวรถมาอันนี้มา มาใส่อย่างนี้ เจาะรูเหมือนกัน เออพอ นี้เรามาเดี๋ยวเราจะเจาะรูล้อนะ อันนี้ อันนี้ สี่อัน ลงเป็นจุดตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางอย่างนี้ เดี๋ยวน้องจะเจาะรูนะ โอเค เดี๋ยวตอกก่อน น้องอยากตอกไหม แรงๆอย่างนี้เลย โอเคนะ อันนี้ด้วย โอเค ได้ ได้ได้ ได้แล้วครับ มา เจาะรูกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันเบี้ยวเดี๋ยวคุณครูเจาะลงไปให้ก่อนนิดนึง น้องช่วยคุณครูก่อน โอเค อันที่สองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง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  ปัดปัดปัด ร้องอีกแล้วลูก อันสุดท้ายไหนอันนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค ออกแรงหน่อย ไหวไหมเนี่ย ไหว ไหนคุณครูดูซิ เห็นไหมขอครูตอกให้ตรงนี้นิดนึงระวังนิ้ว อ้าวใส่รู้เปล่าดูดิตรงเปล่า ตรงเปล่า ร้อนไหม ลองก่อนเดี๋ยวเราใส่กาวลูก ดูซิตรงเปล่า โอเคงั้นเดี๋ยวเอาครูเอากาวมาใส่ก่อนได้ละ ด้านนี้ดิลูก ด้านนี้ วางลงไป แน่นยัง ไม่แน่นเอาค้อนตอกเลย เอาค้อนตอกเลย เอ้แน่นยัง แน่นละ เอาวางไว้ก่อนยังไม่เสร็จยังไม่มีกระบะข้างหลังเลยต้องมีกระบะข้างหลังเลยใช่ไหมรถบรรทุกอ่ะ มันถึงจะใส่ของได้ใช่ไหม แป๊บนึง จับ น้องถือเองน้องถือเอง อย่างนี้ ตรงนี้อ่ะลูกทำไมมันเบี้ยวอ่ะ ตรงนี้เปล่า น้องถือเลยน้องติดเอง เดี๋ยวใส่กาวให้น้องติดเอง หยิบขึ้นมา ถือไว้นะ ถือไว้นะ เดี๋ยวติดลูก อ้าวติดลงไป กระเถิบมาหน่อยกระเถิบมาหน่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อีกอันหนึ่งถือมา เดี๋ยวลูกเดี๋ยวยังไม่ โอเคเบี้ยวไหมเนี่ย เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนลูก